เด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักท่ามกลางกลุ่มผู้ชายในชมรมกีฬา คือสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในการ์ตูนญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นมินามิ อาซากุระจากทัชยอดรักนักกีฬา อายาโกะจาก slam dunk หรือใหม่หน่อยก็คิโยโกะชิมิสึจากไฮคิวผู้ตบฟ้าประทาน พวกเธอคือโจชิมาเนะหรือผู้จัดการหญิงที่จะคอยดูแลจัดการในชมรมกีฬาของผู้ชาย และแน่นอนว่ามันถอดแบบมาจากโลกแห่งความจริง ทำให้มันคือตำแหน่งที่เด็กสาวหลายคนใฝ่ฝันจะไปยืนอยู่ในจุดนั้นให้ได้สักครั้งในชีวิต โดยเฉพาะชมรมกีฬายอดนิยม อย่างเบสบอล ฟุตบอล หรือบาสเกตบอล แต่เมื่อก้าวข้ามประตูบานนั้นมาแล้ว มันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างในการ์ตูน
MANGA MATCHI。
โจชิมาเนะหรือผู้จัดการหญิง คือตำแหน่งที่ขาดไม่ได้ในชมรมกีฬาญี่ปุ่น อันที่จริงมันเป็นตำแหน่งที่เพิ่งจะมีในระดับมัธยมปลาย ที่ชมรมกีฬามีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด จุดประสงค์หลักในการมีอยู่ของโจชิมาเนะคือเพื่อแบ่งเบาภาระของนักกีฬานอกเหนือจากเรื่องในสนาม แต่ความเป็นจริง พวกเธอทำหน้าที่ไม่ต่างจากเบ๊ที่ต้องทำทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ เพราะแม้ว่าหน้าที่หลักของผู้จัดการหญิงคือดูแลภาพรวมของชมรม ซึ่งเรามักจะเห็นกันในการ์ตูนคือซักชุดแข่งและถุงเท้าที่กองเป็นภูเขาเล่ากา แต่เธอก็ต้องทำหน้าที่อื่นไปด้วย ไล่ตั้งแต่หาสมาชิกใหม่ จัดการกับการร้องเรียนของคนในชมรม หรือดูแลนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บ พวกเธอต้องคอยติดตามพฤติกรรมของสมาชิกในชมรม เพราะถ้าใครทำผิดกฎโรงเรียนอย่างกินเหล้า สูบบุหรี่ หรือทะเลาะวิวาท ก็อาจทำให้ทีมถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขัน รวมไปถึงคอยให้กำลังใจผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนาม
頑張れ。
清水、こんなの初めて。
ในขณะเดียวกัน ผู้จัดการหญิงยังต้องทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างโค้ชกับสมาชิกชมรม ทั้งเข้าประชุมแผนกลยุทธ์และรวบรวมเมนูการฝึก นอกจากนี้ เธอต้องเข้าชมการแข่งขันทุกเกม และคอยเตรียมน้ำเย็น และเครื่องดื่มบำรุงกำลังให้พร้อมอยู่เสมอ แถมในการเข้าค่ายเก็บตัวฝึกซ้อมช่วงฤดูร้อน ผู้จัดการหญิงยังถูกคาดหวังให้ช่วยทำอาหารเลี้ยงสมาชิก โดยเฉพาะอาหารเช้า ในขณะที่หน้าที่ล้างจานก็ต้องเป็นเธอ ทำให้ผู้จัดการทีมหญิงต้องเผชิญกับความเครียดอย่างหนัก ที่บางทีอาจจะมากกว่านักกีฬาด้วยซ้ำจากปริมาณงานที่มหาศาลขนาดนี้ คาโอริโชจิ นักเขียนจาก Japan Times เล่าว่าเพื่อนสนิทของเธอที่เป็นผู้จัดการหญิงของชมรมเคนโดถึงขั้นผมร่วงเป็นกระจุกและต้องเข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งอันเนื่องมาจากความเครียดหลังเข้าชมรมไปเพียงแค่6เดือน เธอบอกว่าเพื่อนของเธอมีเวลานอนเพียงแค่4ชั่วโมงต่อวันและต้องทำงานให้ชมรมแม้กระทั่งในวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดราชการทั้งที่ตัวเธอเองก็มีการบ้านต้องทำ อันที่จริง โจชิมาเนะไม่เพียงแต่มอบภาระที่หนักให้กับผู้หญิงเท่านั้น เพราะสำหรับบางคนแล้วตำแหน่งนี้คือโอกาสที่ทำให้พวกเธอสามารถอยู่กับกีฬาที่รักในช่วงมัธยมปลายหรือในระดับมหาวิทยาลัย เนื่องจากกีฬาบางชนิดโรงเรียนส่วนใหญ่ได้จำกัดให้ผู้หญิงสามารถเล่นได้ถึงระดับมัธยมต้นเท่านั้น ตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือเบสบอล กีฬาที่ถูกมองว่าเป็นของผู้ชายจนถึงขนาดมีกฎห้ามผู้หญิงลงไปเหยียบในโคชิเองสนามเบสบอลอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา การกีดกันดังกล่าวเป็นผลให้นักเบสบอลหญิงส่วนใหญ่ต้องเปลี่ยนไปเล่นซอฟต์บอลตอนขึ้นชั้นมัธยมปลาย แม้ว่าบางโรงเรียนอาจจะมีชมรมเบสบอลหญิง คันนะอดีตผู้จัดการหญิงชมรมบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยเคโอ บอกกับเมโทรโพลิสว่าการที่ผู้หญิงต้องเลิกเล่นกีฬาแบบผู้ชายเป็นเพราะความกดดันทางสังคมและบรรทัดฐานเรื่องเพศ และเป็นเหตุผลที่ทำให้นักกีฬาหลายคนเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้จัดการหญิงแทน ในขณะที่ยูโกะ อิทัตสึศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยโตเกียวกล่าวว่าปัญหาของโจชิมาเนะก็คือการเชื่อมโยงตำแหน่งนี้เข้ากับงานแบบแม่บ้านที่ไม่ได้รับค่าจ้าง เนื่องจากตามอุดมคติสำหรับคนญี่ปุ่น ผู้ชายคือคนที่ออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ส่วนผู้หญิงคือคนที่คอยดูแลจัดการเรื่องในบ้านและมองว่าเป็นหน้าที่ตามปกติของพวกเธอ ทำให้ไม่ว่าโจชิมาเนะจะทำงานหนักแค่ไหนแต่พวกเธอก็ไม่ค่อยได้รับการพูดถึงหรือให้คุณค่ามากนัก จึงเป็นเหตุผลว่าแม้ว่าเพื่อนของโชจิจะทุ่มเทให้กับเคนโดจนทำให้โรงเรียนของเธอเติบโตกลายมาเป็นแนวหน้าของจังหวัดยามานาชิ แต่เครดิตทั้งหมดกลับตกอยู่กับนักกีฬาในทีม นอกจากนี้การใช้คำว่าผู้หญิงเป็นคำคุณศัพท์ที่ทำให้ตำแหน่งนี้ถูกสงวนไว้สำหรับผู้หญิงเท่านั้นซึ่งแตกต่างจากอเมริกาที่อนุญาตให้ผู้ชายมาทำตำแหน่งนี้ได้ ยังถ่างความเหลื่อมล้ำทางเพศในสังคมให้กว้างขึ้นไปอีก อันที่จริง ญี่ปุ่นเองก็มีปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศค่อนข้างหนัก โดยเฉพาะเรื่องค่าแรง ที่มีความแตกต่างระหว่างหญิงชายมากถึง 24.5% ในขณะที่ความแตกต่างในเรื่องค่าแรงเฉลี่ยของกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วหรือ OECD อยู่ที่ราว 13.2% และทำให้ญี่ปุ่นอยู่รั้งท้ายในเรื่องนี้ อย่างไรก็ดี โจชิมาเนะก็ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไป เพราะเด็กสาวจำนวนไม่น้อยยอมรับว่ามันได้มอบทักษะในการใช้ชีวิตที่มีค่าให้กับพวกเธอ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการบริหารจัดการ หรือประสบการณ์ในการใช้ชีวิตร่วมกับคนต่างเพศ ที่ทำให้พวกเธอมีแต้มต่อในการสมัครงาน หรือทำงานกับผู้ชายได้อย่างไม่เคอะเขิน เหมือนเพื่อนของโชจิที่บอกว่าหลังจากผ่านช่วงเวลาอันหนักหน่วงในสมัยมัธยมปลาย ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะง่ายไปหมดสำหรับเธอ นอกจากนี้อาจารย์อิทัตสึยังย้ำว่าแนวคิดการมีผู้จัดการทีมในชมรมกีฬาก็ไม่ใช่สิ่งน่ารังเกียจ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชมรมกีฬาที่ลงแข่งได้จำเป็นต้องมีผู้จัดการทีมมาช่วยบริหารจัดการให้มันสามารถดำเนินไปได้โดยไม่ติดขัด เพียงแต่ผู้จัดการนั้นไม่ควรมีคำนำหน้าว่าต้องเป็นหญิงหรือชาย แต่ควรเป็นตำแหน่งที่เปิดโอกาสให้ไม่ว่าเพศไหนก็สามารถเข้ามาทำหน้าที่นี้ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองในการรับรู้ รวมไปถึงบรรทัดฐานทางสังคมในเรื่องหญิงชาย ที่หวังว่าจะทำให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเพศของญี่ปุ่น แคบลงกว่าที่เป็นอยู่